นี่ผมเห็นมันเส้นกลมๆเหมือนกันนะ ไม่จะว่ากันเนาะคนไม่เคยกิน
ครับนานๆกินทีพี่
ครับ
อย่างอื่น
วันนี้นะครับงานนี้มีให้กินทุกอย่าง
อย่างอื่นพี่กินถี่เปล่า ไอ้ที่กินทีๆคืออะไร นานๆกินทีมักกะโรนีพี่อ่ะ
กินทีๆกินกินแต่เส้นหมี่เส้นอะไรพวกนี้ โอ้
เออก๋วยเตี๋ยวต้มยำดูแล้วพี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับกินเส้นแล้วเส้นใหญ่เลยนะก็ต้องเส้นใหญ่ผมมาเส้นใหญ่ นะครับจะเป็นประจำพรุ่งนี้อย่าลืมมาชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยที่สุดในโลกเคยกินไหมครับเคยกินแต่อร่อยอร่อย
ใครใครเป็นเจ้าภาพใครเป็นเจ้าภาพครับ
พี่เจ๊เอาไม่ใช่พี่เจ๊อัมพรแซ่ถึงนะครับจากฮ่องกงเป็นเจ้าภาพให้พร้อมด้วยไอศครีมสองถังนะครับถังใหญ่นะครับ
อืม
ถังใหญ่หมายถึงมันจะมีสองราคา
ถังใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมพี่
ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่ะ
คือมีสองราคาราคาถังธรรมดาพันห้า
อืม
ถังใหญ่สองพันก็เลยบอกเอาถังใหญ่มา
อืม อืมครับ
เพราะว่าถ้ามีใหญ่กว่านั้นก็เอามาอีกนะครับเจ้าภาพพร้อมที่จะเลี้ยงเต็มที่
ครับ
นะครับแล้วเจ้านี้มีถังอยู่แค่นั้นจะสั่งสามถังก็ไม่ได้เพราะที่บ้านมีแค่สองถัง
อืม แค่สองถังครับผม
นะครับรับได้แค่นั้น
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ใครมางานนี้อิ่ม
ตกอกตกใจไปหมด
อิ่มแล้วก็ มาร่วมบุญกันดูบนหน้าจอนะครับ ถ้ามีเวลามามามาที่นี่มีอาหารฟรีนะครับ มีอะไรฟรีอีกบ้างครับ ที่ชัด
ฟรีทุกอย่างตอนนี้เมื่อเช้าไปข่าวดี
ครับ
นะครับทางวัดโพนสว่างโทรมาแต่เช้ากำลังไลฟ์สด
ครับ
จองเต็นท์ไว้ให้วัดโพนสว่างด้วยนะ
เป็นอะไรครับ
จะให้มาวันไหนลืมถามไปว่าเป็นอะไรนะครับคาด
งานอะไรต้องจองจองเต็นท์อ่ะ
ที่นี่ต้องจองนะครับไม่จองนี่จะให้ไปอยู่โน่นเลยนะครับถ้าใครไม่จองมาก่อนนะครับจะอยู่หน้าถนน
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันเต็ม
อืม
นะครับเราจะได้เตรียมตัวไว้ให้ก่อนนะครับเตรียมโต๊ะเตรียมเต็นท์เตรียมอะไรเลยนะครับเตรียมไฟ
ครับ ครับ
แสงสว่างให้ด้วย
ครับ
นะครับถ้าถ้ายิ่งใครมาตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยกลางคืนมีให้ทานด้วยไหมเนี่ยเราจะเตรียมไว้ให้พร้อมเลย
มีกลางคืนด้วย
มีกลางคืนด้วยรับประกันว่าเชฟยันจะไม่ผอมแห้งแบบนี้แน่นอน
นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม
นะครับต่อไปก็จะเป็นแบบนี้เออ หรือว่าแบบนี้อุตส่าห์จะหลบตัวเองแล้วนะ <laughs> อุตส่าห์จะไม่ไม่เสนอตัวเอง หรืออยากจะเป็นแบบนั้น นะ
แดดออกแต่เช้านะครับแดดออกแต่เช้าเลยวันนี้
โอ้ย บอกว่าเอาไอศครีมไปให้แม่ซันนี่ พอเราคุยกันปุ๊บ ไอศครีมละลายจะหมดแล้วยังไม่ออกไปเลยนะครับยืนยิ้มอย่างนี้
อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดครับผมที่หน้าลุงพล
เอา นะครับเดี๋ยว พวกเรานะครับใครมีกำลังนะครับพอมีกำลังวันนี้นะครับเราจะเหนื่อยอีกพักเดียวนะครับช่วงบ่ายๆเนี่ยใบสีก็จะมาอะไรกันมางานเราจะเสร็จแล้วนะครับเราจะ ชมแค่ความงดงามวันนี้เมื่อเช้านี้ ตื่นขึ้นมา เปิดคลิปช่องมนโอมหรือช่องของใครก็ไม่รู้
ก็บอกอย่าเสียบไม้
น้ำตาไหล
เป็นยังไงครับ
ไปเสียบไม้ทำไม
นึกถึงถ่ายภาพมุมสูงนะครับ
โอ้
ดูแล้วมันปลื้มปิติยังไงไม่รู้เห็นองค์ปู่โอ้โหทำไมเหลืองอลามทำไมงดงามขนาดนี้
อืมครับ
พูดแล้วน้ำตาจะไหลอีกแล้ว
ครับผม
นะครับ วัน เดี๋ยวถ้าพูดต่อไม่ได้น้ำตาจะไหล
อืม
วันที่เราย้ายมาเรานึกถึงภาพ
ครับ
โอ้โหตัดเป็นท่อนๆเหมือนเขาว่านะ
อืม
พวกฝ่ายตรงข้ามก็ว่ากัน
ครับ
ไส้เดือนกิ้งกือแล้วก็สุดจะเปรียบเทียบงูเขียวบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกงูเขียวพี่
ครับงูจงอาง
มีมีมีคนก็บอกเหมือนปลาไหล
โอ้ ก็พอเรามาดูภาพเมื่อคืน
ครับ
สาธุขอให้ปลาไหลไปกินตับมัน
เขา เขาเขาเขาอยากให้คนกลุ่มนั้นได้ดูภาพเมื่อคืนนี้ที่โดรนบินขึ้นไปถ่ายออกมา
อืม
กลับไปดูนะครับเชฟยันกลับไปดูนะครับ
ครับผม
ไปดูช่องมนโอมเนี่ยแหละครับช่องลุงพลเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้าไปดูปุ๊บเรามีความปลื้มปิติเห็นแสงสีทองส่องขึ้นไป
ครับ ครับ
นะครับ
มายกยกอันนี้
ในรอบองค์ปู่สีทอง
ครับ
ส่องขึ้นไปที่องค์ปู่รอบนะครับสังเกตเห็นไหมครับองค์แม้แต่องค์บริวารจะมีสปอตไลท์ส่องให้สะท้อนเกิดความงดงามขึ้นทั้งหมดเลย
อื ม ครับ ครับ
นะครับนี่เป็นจินตนาการ ที่เราคิดไว้
ครับ
เราก็ภาคภูมิใจในตัวเองโอ้คนอะไรสมองดีจังว่า
อืม
ดูแล้วมีความสุข
อันนี้ก็อันนี้ความคิดของพี่ใช่ไหมเนี่ย
นะครับ ครับก็เลยขอบคุณลุงพลป้าแตน
อ๋อ ครับ
นะครับว่าที่ให้โอกาสผมตัดสินใจทำอะไร
อืม
ในงานนี้นะครับที่ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้ทำมันเลยเกิดเป็นความปลื้มปิติ
อืมครับ อืม
นะครับขึ้นมาดูไปเฮ้ยน้ำตาไหลยังไม่ไลฟ์สดจะไลฟ์สดได้ไหมเนาะคืนเช้านี้ เพราะมันปลื้มจริงๆแล้วก็
เอาเผลอ
เราได้รับความร่วมมือทุกคนจากพี่น้องนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์
ครับ
อย่างอย่างเช้าเนี้ยเราบอกเดี๋ยวไปยกโต๊ะนะไปเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมไทยบ้านนอกนะไปเลยพร้อมที่จะไปทันทีเมื่อคืนคุยกับพ่อฟื้นไว้พ่อฟื้นบอกเช้ามาเราไปเลยนะครับแต่พ่อฟื้นตื่นหรือยังผมยังไม่รู้ยังไม่เจอนะครับ
บอกปุ๊บไปปั๊บ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น <laughs> แย่กันนะครับเพื่อไม่ให้เครียดเพื่อให้สนุกสนาน
ครับ
นะครับ เนาะเพราะว่าเราอยู่กับเชฟยันเชิญยิ้มด้วยนะครับเราก็ต้องมีการพูดเล่นกันบ้างนะครับเพราะเมื่อคืนไปเต้นอะไรผมก็ตกใจคนอะไรว่าเต้นท่านั้น
เออ ต้องต้องเอาจับ จับมาอย่างน้อยหนึ่ง
ผมเห็นแต่แดนเซอร์เปิดกระโปรงเต้น มาเจอเชฟยันเปิดกระโปรงเต้นอีกโอ้ยกล้าทำหน่อย
ไม่ผมว่าให้อายับมาตรงนี้
ครับ
ลุงพลก็มองน้อง
อะไร
ลิซี่ดวงลิซี่ดวง
เราลองไปสีดู
นี่ต้องให้มันตรงอันนี้
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะฝากไมค์ไว้กับเชฟยันกับ ลุงก่อนนะครับเดี๋ยวลุงจะให้ทำอะไรพวกเราก็ช่วยกันทำนะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวกลุ่มแม่บ้านจะมาช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเพื่อปลูกเต็นท์ผ้าเต็นท์นี้ให้เสร็จนะครับวันนี้ เนาะใครมีอะไรช่วยก็ฝากช่วยกันนะครับช่วยดูแลนะครับยายอ้อยมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวไม่มีข้าวกินนะครับ วันนี้นะครับเห็นบอกคุณลิสามาแต่เช้าแล้วใช่ไหม นะครับเห็นบอกมีกับข้าวหลายอย่างนะครับพวกเราจะได้กินกันวันนี้นะครับมีกับข้าวหลายอย่างให้เรากินถ้านึกอะไรไม่ออกนึกถึง เจ๊อ้อยนะครับเจ๊อ้อยอุตส่าห์มาจากบางละกำ แต่ชื่ออำเภอไม่ค่อยเป็นสิริมงคลเท่าไหร่ มันละกำนะครับน้ำท่วมทุกปี นะครับเลยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
เป็นยังไงครับ
จากทำนาทุกปี
อืม
พอถึงหน้าฝนปุ๊บน้ำท่วมยายอ้อยเปลี่ยนเลยครับ
เป็นอะไรครับ
หาปลาอย่างเดียวแล้วครับขายปลาเค็มครับ แล้วเปลี่ยนเป็นวิกฤตเป็นโอกาสเรากินกันอยู่ทุกวันนี้ปลาใคร ปลาใหญ่อ้อยนะครับส่งมากินฟรีกินกันเป็นเดือนๆยังไม่หมดนะครับเพราะว่าด้วยเหตุที่น้ำท่วมบางระกำ
ที่กินเป็นเดือนๆไม่หมดคือปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าด้วยปลาเค็มด้วยนี่แหละครับใครจะกินแต่ปลาเค็มอย่างเดียวล่ะมาต้อง
เอียงอยู่ครับเอียงอยู่
นี่จริงๆนะครับวันนี้นะครับปลาร้าแบบ
เอียงเอียง
หอมหอมครับเปิดอยู่ที่นี่หอมไปถึงโน่น
เอียงมา
มีเมื่อเช้าก็คุยบอก
นี่ครับอ๋อ
เลี้ยงเท่าไหร่เลี้ยงเลยก็แล้วกะหมูสองร้อยกิโลผมบอกเมื่อเช้าบอกสองร้อยก็ไม่พอแล้วครับอาจจะสามไม่พอ
ครับ
ผัดให้ทันกันแล้วกันคนผัดเพราะว่า อร่อย นะครับเป็นคนที่ผัดอร่อยมากนะครับทุกคนหิวก็เดินมุ่งหน้าไปที่นั่นนะครับสวัสดีครับแม่เมียน้อยอุดรนะครับ เออ เมียน้อยเชฟยันนี่เองนึกว่าใคร
อย่างนี้จะตกเป็นข่าวอีกคุณ
ไม่ว่ากันนะพูดเล่นนะครับนะครับก็เห็นไปด้วยกันทุกทีไม่เห็นเมียหลวงนี่ แม่น้อยไม่ใช่แม่น้อยดิภาพขึ้นมาตัวหนังสือเลยเมียน้อย
พิมพ์เพียงพิมพ์เสียงพิมพ์
ไม่ไหวเชฟยันจะมีเมียน้อยอะไรอายุเท่านี้วะเราก็คิดเนาะ เด็กๆไม่มีหรือไงเมียน้อยเนี่ย เออนะครับตรงนี้ลานบุญเนี่ยพูดแบบนี้ไม่ได้หรอกครับตรงนี้เป็นลานบุญนะครับ
อ่าหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอกนะไม่น้อยรักนะถึงหยอกเนี่ยครับถ้าไม่รักไม่หยอก
ครับ
สบายนะ
ครับวันนี้ก็คือมกทายกนะครับประจำ ลานองค์ปู่ปริจิตรนะครับถ้าใครมาที่นี่ก็จะเห็นเขานะครับเป็นผู้ที่ประกาศนะครับเหมือนมากๆท่านผู้ชมมีงานทั้งใดอย่าลืมเลือกใช้เรียกใช้ อนุวัตศูนย์หนึ่งนะครับ โอ้โหพูดคล่องมาก
เหมือนเหมือนมกทายกมากเลยเหรอครับ
เหมือนครับผม
ก็คิดว่าอยู่นะครับพรุ่งนี้ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะมีมกทายกไหมเนาะนะครับถ้ามีมกทายกก็จะนี่ละอิมินาสกาเลนะนี่แหละ
อืมถามจริง กี่พรรษาครับ
อ๋อบวชมายี่สิบวันครับ
โอ้โห เก่งนะเนี่ยยี่สิบวัน
ครับ อ๋อเขาบอกจริงๆคนไม่ต้องบวชก็ท่องเป็นเราเป็นคนพุทธนะครับเรา
อันนั้นในมุนีแล้วคุณ
เราเราแสดงตัวเป็นพุทธมามกะเคยเคยแสดงตนเป็นพุทธมามกะเป็นคนพุทธหรือยัง
ไม่เคยเคนแต่ไอ้มุนีมันทำอ่ะ
โอ้ยไม่เอาไม่พลาดพิง
ไม่ผมพูดถึงผมไม่ได้ให้คุณพาดพิงผมพูดถึงคนคนไม่ต้องบวชก็ท่องได้
อ๋อไม่ผมกำลังจะพูดถึงลุงพล สวดมนต์วันไหนวันพระเรามานั่งสวดมนต์กันนะนะครับไม่เคยบวชสักภาษาสวดอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย
อืม
ผมก็เลยต้องแอบนะครับผมไม่ค่อยได้มาสวดกับเขาเพราะผมสวดไม่ได้ผมบวชน้อย
อ๋อ
นะครับเพราะว่านั่นไม่ได้บวชแต่